ตู้ยะ เจ้ามีอึ้งกี่เต้าเนี่ยเอากี่เต้าเสาะเว้ย อาราอาราเต้าในโอกหมด เอ๊มีอึ้งกี่เต้าเนี่ยเอากี่เต้าเสาะกาม
สวย
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามาเก็บบัวแดงอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกนะครับ ก่อนสิไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อ
มันเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย นี่เป็นสีเขียว เออมันเกิดนานแล้ว เห็นไหมเป็นสีเขียว โอ้ยเขียว
อันนี้บัวแดงนะครับ บัวแดง อายุกะสิบห้าหมื่นบ่
อ่า
อายุสิบห้าวัน
เป็นสีเขียว
ตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกถังนะครับ
ดูดูมันเกิดนะครับ
อันนี้อายุสิบห้ามือกับสิพ่อน เด็ดไปขายไปกินได้แล้วนะครับ สามารถเอาไปกินกับส้มตำกินกับป่นกับแก้วก็ได้ครับ รสชาติมันสิเป็นมันๆ
เด็ด เด็ดทีละเง่านะครับ หัวบัว อืม นี่ครับ ออกยังไม่เต็มที่
สามารถนำไปขายนำไปสั่งเป็นรายได้ได้ด้วยครับ
มันสวยๆครับ บัวบัวแดงครับ อ่ะ อืม ดูไหมคุณก็ต้องดูอย่างนี้แหละ
อืม
ดูดิดูต้นนี้ดิ สั้นมากเลย ดูทุกคนมันกำลังเกิด ตาระบานมาอยู่
ถังนี้ใกล้หมดแล้ว
โอ้ยขามาว่ามีอะไรกินว่ะ ต้องกินอ่ะ
นี่นะครับครั้งที่สองนะครับ
ขามาเก็บตุ้ม ขามาก่อนเลย
อันนี้รอยเก็บเมื่อวานนะครับเก็บเอาไปจิ้มน้ำพริก นี่นะครับบัวแดง ถ้ามันเกิดหมดจะยาวอย่างนี้
ดูพี่น้อง ดูหัวนี้ ดูดูดู
ได้ไหม พอยัง
เอาเองนะเดี๋ยวมึงเงินเงินก็เอาไป
ดู
เออ
โอ้โห แต่เอี่ยมแจ้รังเงียแต่เอี่ยม
โอเค
เจริญเถอะ
หนูกับแม่ต้องเดินขาย
เออ เดินเลยขี่รถวะ
เนาะว่างั้นแหละ
จะเดินทำไม
คนเรียกว่าคนเขาสั่งเยอะนี่
ใช่ ถ้าใกล้ๆเอ๊ะเดิน แต่ขี้เกียจ โอ้โหเรียงกันอย่างนั้นเลย โอ้ อันนู้นอันเน่าเห้รอถึงเอา
โอ
อืม
ไว้ต่างหากงั้นอ่ะ
หัวเดียว
ฮะลุง
ไหน
อันนั้นอันเน่าเหรอฝั่งนู้นอ่ะ
เปล่านะมันเด็ดเสร็จแล้ว
อะไรเน่า
นั่นเด็ดเสร็จแล้วนก
มองจะมาวันดับบาทนะ
บาทแต่ยศอ้อยแต่อ้อยพวกนี้ยศอ้อยมันเกิดมันเลียงอันนี้แต่เรื่อง
ผมอยู่แต่เลี้ยงเองแต่บ้าน
ลำตึก อย่างนี้แหละกินน้ำมัน
เอาลูกวินเอาผักไหมเมฆข้าวเมฆ
เอาผักไหม
ก็นี่แหละวันนั้น โอ้กระเด็น
เอาดักโค
ถ้ามองแก้มขอทุ่มนี่ให้
นะ เตอนุมเตือนอันนี้
ก็
มันแรกกันจ้ะ
อนุมเตือนบะบายต้องมาไป
เน่าที่ไหนไอหมี
โอ่ง
เที่ยวช่องหลง
ในโอ่งนะครับ เนี่ยสิบห้าวันแล้วครับ
ใส่ให้ถึงขีดก็ได้กลัว
สิบห้าวัน
ได้ละจานอยู่
ครับหลังจากที่เราเก็บบัวแดงจากที่เราได้เพาะมา สิบห้า วันเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปล้างน้ำ ประมาณสักสองน้ำ
ครูสายฝนย้ายไปสอน
เพื่อให้
เพิ่งย้ายเอ้ยย้ายไปเมื่อเช้าพูดลงเถือไปออก
ชำระ ล้าง เง่าบัว พร้อมที่จะนำไปรับประทานกินกับส้มตำกับลาบ
ดูไว้
หรือนำไปขาย ได้เลยนะครับ
อันนี้ก็
นี่ก็เป็นการเก็บบัวแดง อายุของบัวแดงก็คือ สิบห้า วัน สำหรับที่ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ